สวัสดีครับวันนี้เป็น Toyota Legender นะครับ ก็ Fortuner นะครับ ล่าสุดนะครับ นี่ก็อยู่โซนบอวินนะครับ ติดงานให้ลูกค้า <coughs> ลูกค้าเดิมนะครับนี่ก็แบบ <coughs> เป็นลูกค้าเก่าอ่ะตั้งแต่ซีบิคคันนู้นแล้วนะครับ นี่ก็มีติดตั้งเป็นตัวปรับไฟหน้านะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ก็เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ ก็ปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับด้วยมือได้ตามสบายครับอยากได้สูงต่ำเท่าไหร่ก็จัดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็น จี อาร์ Sport นะครับ ก็สวยงามครับ ตามท้องเรื่องนะครับผม งามครับ ก็ติดตั้งครับ เจ็ดสิบ มิลหน้าหลังนะครับ พร้อมกับเดินระบบให้เดินสายเดินปลั๊กแคปฟิวให้เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ราคาจะสูงหน่อยเป็น สี่ เค นะครับ ตัวนี้ตัวล็อตล่าสุดนะครับ เป็น สี่ เค นะครับ หน้า สี่ เค นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าหลังนะครับ ด้านหลังก็จะอยู่นู่นนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับคันนี้หล่อๆไปครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อครับทักมาได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด แปด ครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ มีไฟเพดานตัวหลังนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ <coughs> ตัว shift เกียร์นะครับ shift เกียร์นะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ตัว shift เกียร์นะครับ กดได้เลยนะครับ ตัว shift เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็ อ่า ถ้าสนใจไงก็พอมีของนะครับ ผมครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ กับตัว จี อาร์ Sport นะครับ สนใจไงก็ทักมาได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ